ใครที่สนใจเติมเกม eFootball ครับเพจที่ถูกต้องถูกกฎหมายมีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมง่ายเติมไวครับมีโปรโมชั่นใหม่ๆครับเพจแมงปอเนี่ยเจ้าของเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่อนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้เราก็มา
This being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
ลุยแรงค์เอา มันกันอีกแล้วฮะ วันนี้ฮะนักเตะ ฟอร์ม ของผมเนี่ย
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
ค่อนข้างดีนะเดี๋ยวดู ฮะว่า นักเตะฟอร์มดีแล้ว
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone,
จะโหด ขนาดไหนเรามาเริ่มรับชมกันเลย ดีกว่าฮะ หัวตั้งๆสีเขียวแบบนี้ ถือว่าฟอร์ม
and I think we're all looking forward to a feel-good game.
ค่อนข้างดีนะ ฮะ มา มาฮะอีกฝั่งหนึ่งต่อบอลกันอยู่มาฮะดูดิว่าไอ้เขียวของเรา จะนำโชคหรือเปล่า
Really is quite a sight to behold this.
ครับสีเขียวเหนียวซับ
It
ครับ เนี่ยอีกฝั่งหนึ่ง
feels like a big game, it looks like a big game.
ต่อบอลยังสวยยังไงครับจังหวะนี้
Mind you, they all do at this ground.
เลเบอร์เลวันดอฟสกี้เกือบไปเกือบผ่านแต่ว่าไม่ผ่าน นะจัง
We have already started here.
หวะนี้มาที่หลุยฟิโก้ฟิโก้เลียงบอลมาแล้วแหมจะโดนกระแทกเสียจังหวะไปเลยครับมาอีกฝั่งหนึ่งยาวยาวมา
And it's Figo.
ดูซิว่านักเตะฟอร์มดีของเราจะ
Well, the pass is intercepted.
ทำอะไรได้มั่งครับดีคไลฟ์
Mbappe.
อ่ามาแล้วฮะ มาแล้ว
Can he get away here?
มาที่ดิเอโก้มาลาโดน่าแล้วลอง
Could have been dangerous, but it came to nothing.
แทง มาแต่ก็ไม่ถึงนะครับโดนดักไว้ได้มา ฮะแล้วอีกฝั่งหนึ่งยังเล่นคุกคิกอยู่หน้า
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
ประตู ออกมาแล้ว เคลียร์มาไม่พ้นนะฮะดิเอโก้มา ลาโดน่า
Thailand clearly should have gone for the easier pass.
มาที่คาฟู คาฟู
Now they'll have to quickly regroup.
วน อยู่แล้วจ่ายมามาคินยอสเล่นกับมัตไทเดลิกอีกไลมาแล้วฮะจังหวะนี้มาที่คาฟูคาฟูแทงมาที่หลุยฟิ
Cafu. Whatever happens,
โก้ลองคอสเข้า
that's the kind of movement which raises hope.
มาแม่แต่ว่าโดนดักไว้ได้ครับเมาดีนี่ดักไว้ได้แล้วออกมาที่กุลิต กุลิต
De Jong.
แฟรงกี้เดยองก็ไม่ผ่านแล้วฮะมาที่เดอะบอยเดอะบอยมาด้านข้างครับมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เดอะบอยเดอะบอยแทงมาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ลอง
Hernandez. Mbappe. De Bruyne.
ครอสเข้ามาบ้างครับ
Cross goes in there.
<laughs> มาดาโล น่าล้มตัวไปแล้วครับแต่ว่าลูกนี้บอลยังไม่ถึงครับมาฮะออกมาที่เนม่า
And the keeper's in command. Neymar.
เนม่า double touch มาสวยครับเนม่าพาบอลมาดีแค่
He's found a way through.
ไหลดัก
No, he wasn't going to be fooled.
ไว้ได้ ไม่ฮะมาแล้วครับจังหวะนี้มาแล้วมาตรงกลางที่เดอะบอยเดอะบอยมาที่ฟานบัตเติลออกมาที่ลุยฟิ โก้ลุยฟิโก้มาที่มาราโดน่ายังได้อยู่มาราโดน่าแทงมาลุยฟิโก้ลุยฟิโก้เบียด
And it's Figo. Maradona. He's in space and looking for options.
cross เข้ามาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห
Goes in for the header! They've scored!
ยังสวยครับจังหวะนี้ โอ้โห
First blood drawn.
มงยัดเข้าไปครับ
Broad smiles all round.
โอ้โหยัดเยียด
It is indeed a fine, fine header.
ประตูเข้าไปเลย ครับ มาฮะ เริ่มกันต่ออ่ะแล้ว
Yeah, but I think most of the credit has to go for the ball into the box, Peter.
ดักได้อีกแล้ว ลุยฟิโก้ ฟิโก้ลอง cross มาแล้วยังจับ
Just came in at the perfect time
บอลไม่ได้ยังไงยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่ฟานบัตเทิลออกมาที่ลุยฟิโก้ฟิโก้วนอยู่ฟิโก้หล่อเพื่อนแล้วลูก
and the perfect angle. Deadlock broken. It's one nil.
นี้ตอก
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
ให้คาฟู คาฟูลอง cross เข้ามาแล้วเรียบร้อยครับจุดเดิมโอ้
he's always an... Hendricks! And yes, it's there!
โหมาโก้ ฟานบัตเทิลเอาอีก แล้วครับฟอร์มดีนี่ไม่ได้
Hot knife through butter.
เลยครับ
They have done it again.
หาบอลเจอตลอดครับสำหรับนักเตะคนนี้ฮะ
Devoid of any complexity, but boy, was that certain.
เอาฮะ แล้วจะ ไงครับจังหวะนี้
Well, I don't think he could have asked for a better ball in there, Peter.
อีกฝั่งหนึ่งก็ ยังไม่ยอมแพ้นะยังสู้ต่อ
All he had to do was get in position.
มาฮะ สามสิบห้านาทีผ่าน มาแล้วครับเดยองมาที่กุลิต กุลิตเลวันด
Things starting to look very comfortable.
อฟกี้ มาแล้วจังหวะนี้ เลเวอร์
No doubt as to who has the momentum here now.
แม่เลวานก็ไม่ถึงครับกาฟู
The only doubt is how many is coming.
ออกมาได้ข้าง ที่ ลุยฟิโก้ฟิโก้แทงมามา ลาโดน่าแม่จะตกเข้ามาทางซ้าย
It's a pretty loose pass.
ก็ไม่ถึงเลยฮะมาเดยงเดยงออกมาได้มาแล้วจังหวะนี้ยังไงยังได้อยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกมอยู่มาฮะแล้วยังไงเราดัก
De Jong. Now Robson. Barcelona looking to pass their way through.
ไว้ได้ยังไงจังหวะนี้ เลวานด
Oh, he's bustling through here.
อฟ กี้
Lewandowski!
ยิงจนได้ครับ
Sticks it away!
สองหนึ่งครับตีตามขึ้นมาแล้วครับเนี่ย
Half-time imminent!
ลูก นี้มันจังหวะแบบเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้านะ
What a time to score! That really is quite fabulous.
แม่กองหลังไป สะดุด กันเองแล้วเรียบร้อยเลยฮะโดนยิงจ่อๆก็ไม่เหลือครับออก
All his own doing.
มาที่
This is threatening to become a really good game.
ลูฟิโก้เอาคืนอีก สักประตูครับจังหวะนี้ แล้วแทงมาถึง
I think they can sense a comeback here, and so can this crowd.
ด้วยครับลุยฟิโก้
It's all systems go now.
ลองครอสมาแล้วแม่ไม่ได้มงครับจังหวะนี้ยังไง ยังได้อยู่
Expertly cut out, really nicely done.
มาที่ดีกันไลท์เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้หลอกหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้สีม่วงโอ้โหหลอดม่วงแล้วยิงเข้าไป
Mbappe. Mbappe! He has done it!
เลยครับสำหรับคิริยันเอ็มบัป เป้ครับโอ้โห
Two up and threatening to pull clear.
ยังเดือดยังเดือดใส่สกอร์เลยครับสำหรับเอ็
And that really is so, so impressive.
มบัปเป้นะฮะลองหนึ่งทีแล้วยิงเข้าไปครับได้บอลน้อยแต่ว่าพอได้นี่โคตรจะเดือดครับสำหรับเอ็มบัป เป้เอาฮะครึ่ง
And it's half-time here.
แรกก็จบไปที่สาม ประตูต่อหนึ่ง
Thailand are two up,
ครับถือว่า
and on the balance of things, I would say
หัวเขียว เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆครับดูฮะ
deservedly so.
โอกาสยิงสามครั้งเป็น
They had
ประตูสามครั้งไป
a very coherent game.
เลยอีกฝั่งหนึ่งก็ถือว่ายิงคมนะโอกาสยิงหนึ่งครั้งแล้วก็เป็น ประตูเลยเช่น
And that's the start of another forty-five minutes.
กันนะครับ มาฮะเดอะบรอยแทงมาแล้วหลุด
So both teams emerge the same as they were before the break.
นิด เดียว แม่ ไม่งั้นมีเสี่ยวได้เดอะบรอยแทงมามาราโดน่ามาราโด
Maradona,
น่าได้แล้วลุยฟิโก้ครอสเข้ามาแต่ว่าลูกนี้
and he's in on goal.
เอาแล้วหาบอลเจอเฉยเรียบร้อยครับ
Van Basten. Van Basten! They are rampant!
ไม่ต้องขึ้นมงครับแล้วเรียบร้อยครับหาบอลเจอได้ไง ครับ
And look at his joy!
นี่ฮะเป็นจะ คาดไถ่
Is this not one?
กระซิบเอาเรื่องอีกแล้วเอาฮะอีกฝั่ง
Van Basten with a predatory goal.
หนึ่งยังไงครับจะ ต้องเล่นยังไงครับ จังหวะนี้เหมือนจะปรับแผนมา
Listen, he would have been advised to do that as a kid, and it's obviously etched in his mind now.
ใหม่หรือเปล่า ครับนี่ฮะเรา เตะเคลียร์ขึ้นมาก่อน มาแล้ว โดนครึ่งแล้วฮะจังหวะนี้ สไตล์บาซ่าครับนี่ฮะ
And with that, the hat-trick is complete.
สนามคัมนูนะฮะเอาฮะ ลุยฟิโก้มา
Well, he's been on a crusade, and his first goal seemed to just whet the appetite.
ที่คาฟูคา ฟูเอามากแล้วคอสเข้ามาแล้วได้ยิงโอ้โหเลวานครับลูกนี้ออกไป เยอะครับ
So now the difference is three.
โอ้โหยิงไม่ถนัดครับสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในจังหวะนี้ฮะโอ้โหล่างนี้ตันร้อยหนึ่งนะฮะเอาฮะแล้วโยนยาวๆมาฮะมาได้อยู่ดักไว้ได้ไหมอีกฝั่งหนึ่งได้แก้วมาที่เลวานเลวานมาแล้วจังหวะนี้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ได้ยิงแต่ว่าลูกนี้ก็เบาไปครับนี่ฮะโอ้โหเริ่มมีโอกาสยิงหน้าเริ่มมีสัญญาณสัญญาณเตือนแล้วครับมาเราขอมั่งมาแล้วจังหวะ
Robson looking for the runner. It's Lewandowski!
นี้มาลาโดน่าก็ไม่ผ่านแล้วฮะมาที่กุลิตกุลิต
Oh, easy pickings there.
The attendance for this match
มาแล้ว เราต้องเล่นเกมรับ
And it's Figo.
was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
เพิ่มมาก ขึ้นแล้วอีกฝั่งหนึ่ง บุกเยอะนะฮะ เอาฮะแล้วจ่ายบอลกันแม่นๆก่อนเดบรอยเดบรอยมาแล้วแม่จะ
Hernandez.
แทงมาก็ไม่ถึงนะฮะไม่ถึงเอ็มบัปเป้เอาฮะยังไง
The most accurate pass. Maldini.
มาแล้วจังหวะนี้ยังไงได้อยู่ได้ไหมได้ไหมมาที่ด้านข้างอ้าวแล้วยังไงไป
Robson. Now then, the ball's come loose.
เล่นกันคุกคิกสองคนขาฟูขาฟูพาบอลมาแล้วลองคลอสเข้ามาแต่ว่าลูกนี้ก็แม่ มุมแคบเกินไปครับผู้รักษาประตูออกมาดักไว้ได้
Goalkeeper's ball.
มาที่ลุยฟิโก้ฟิโก้แทงมาฟานบัตเทิ ลฟานบัตเทิลของบอลได้ของบอลได้แล้วจะจ่ายย้อนกลับไปเดอะบรอยก็ไม่ได้เลยฮะโดนอีกฝั่งหนึ่งดักได้มาเราด้านหน้าได้อยู่ได้อยู่จังหวะนี้แทงมาแล้วแม่บอลมัน
Now it's Van Basten. That is good alertness.
<laughs> ย้อนหลังไปนิดหนึ่งครับมาลุยฟิ โก้
Figo has created one goal already.
ฟิโก้จังหวะนี้รอเพื่อนอยู่ฟิโก้ยังไงมาที่ไลท์มาแล้วตรงกลางได้เดอะบรอยเดอะบรอยจะออกให้เอ็มบัปเป้ก็โดนมอลดินี่ดักไปได้นะ
De Bruyne. Figo.
มาแล้วจังหวะนี้ยังไงลุยฟิโก้หนีขึ้นมาได้ลุยฟิ
He's shifting through the gears here.
โก้พาบอลมาลุยฟิโก้จะ cross เข้ามาได้ไหมได้ไหมคาฟูคาฟูอ่าแล้วจังหวะนี้อีกฝั่งหนึ่งของเกมอยู่มาแล้วฮะแล้วโดนดักไว้ได้ดีคไลท์ต้องเล่น เกมรับแล้วจังหวะนี้มาราโดน่ามาราโดน่าของบอลอยู่แล้วแทงมาที่ลุยฟิ
And the counter is on.
โก้ฟิโก้จังหวะนี้ยังไงไม่มีใครมาลอง
Threads one in.
หมุนตัวดูแต่ว่าโอ้โหมันโดนดักไว้แล้วฮะ
Can he get away here? Well, the defence proved infallible then,
เอา ฮะจังหวะนี้ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ลุยฟิ โก้ออกมาที่
but that won't be the last they'll see of him.
กาฟูแล้วโอ้โหไปสะดุดขาดนิดหนึ่งครับแหมถ้าไม่สะดุดนี่มีโอกาสเปิดคอสไปนะอ้าวจังหวะนี้ยังไงโดนแล้วยังยังได้อยู่
Neymar.
เล่นเกมรับให้แน่นๆก่อนครับจังหวะนี้
Well, that pass isn't the best. And it's Gullit.
ดูเหมือนอีกฝั่งหนึ่ง จะขึง
Played out towards the right wing.
น่าดูเลยครับ เอาฮะ
And it's Lewandowski.
เล่นเกมรับไปก่อนนี่ดักไว้ได้ดักไว้แล้วจ่ายมาแม่นๆก่อนนะมา
Maradona.
ที่
And now the breakaway.
ฟานบานเทิลแล้วออก มาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้
Played out to the left flank.
แทงมา แล้วเดอะบรอยได้ไหมถึงไหม
Looking for options for movement.
ก็
Oh, that's well spotted.
ไม่ถึงนะอ้าวแล้วยังดักได้เควิน เดอะบรอย
Mbappe gives his colleague a guilty look.
เดอะบ รอยเห็นเพื่อนแล้วแม่จะลองเปิดก็โดนดักอยู่มาฮะอีกฝั่ง
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
หนึ่งก็ขึ้นมาครับนาที ทดนาทีแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นครับมามาแล้วจังหวะนี้ยังไงมาแล้ว เรียบร้อย เลยฮะ
And that will be the final act.
จบไปแล้วฮะที่
Well, a great day for attacking football.
ประตู ครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหเอาบอลกลับ
The artists have painted their pretty pictures.
บ้านไปเลยครับโคตรโหดแผนนี้แล้วก็
Only one team in it.
แม่ มัน จริงๆครับเกมนี้สุดยอดครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Van Basten on the score sheet three times. Very